ทีเฮาเป็นเวทีดินนะพี่น้องครับ <laughs> ซอยกันกดไลค์ด้วยครับนะครับขอบคุณมากเลยขอเพลงทหารอากาศขาดรักนะครับเดี๋ยวเราจะจัดไปเป็นรอบๆนะครับ โอนเงินให้โยมผู้ ให้ 1,000 บาทโอ้ขอบคุณหลายๆครับสาธุเด้อนะครับพระอาจารย์ล่านะครับ
ได้
ลูกศิลปินนักร้องหมอลำอีก 1,000 บาทคือที่ดาเล่าวเค ไอเจี๊ยบคนละ200ถ้าเหลือโยมผู้พิจารณาเอาเด้อสาธุครับขอบพระคุณมากๆครับกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับ ขันบอเอ่ยซื้อผู้บาผู้บอกล้าเอาได้ครับอีหลีครับเงินมาลัยทุกบาททุกสตางค์ของลูกๆบ้านศรีวิไลเนี่ยครับพ่อภูกับแม่พึ่งจะไม่แตะเลยแม้แต่กีบเดียวสลึงเดียวก็ไม่เอา นะครับแต่ถ้าเอ่ยชื่อว่ามอบให้ไอ้ผู้มอบให้โยมผู้มอบให้พ่อผู้มอบให้ลูกผู้จริงๆครับกล้าเอาอยู่นะครับแต่ว่าถ้ามอบเป็นมาลัยมอบเป็นก็คือต้อง ยกให้ลูกๆไปเบิดเลยนะครับพ่อภูกับแม่พึ่งจะไม่แตะแม้แต่บาทเดียวนะครับเพราะว่านั่นคือส่วนที่ลูกๆเขาจะได้ นะครับ อาจารย์ศักดิ์สยามเพชรชมพู่ท่านกะยะอยู่สารคามเด้อพ่อผู้แม่พึ่งเอ้ยมาสั่งกับบรมคู่มีแต่เพลงดังๆสมัยนั้นครับเก่ายุคเก่าศูนย์ พ่อผู้เพลงเก่าๆนำเอามาลองสุดยอดครับขอบคุณหลายๆครับ อันวัฒนาชัยหาวิโรเนี่ยเจ้ามาเฮ็ดไฟข่อยเจ้าบอกว่าเจ้าสิเฮ็ดซัวข้าว แต่ข่อยเบิ่งแล้วมันเป็นซัวโคตรแล้วตอนนี้
ซัวโคตรเลย
ซัวโคตรหรือซัวซาด
โอ้ยมันบ่ล่มบ่ทางนั้นมาสั่นบ่มีล่มบ่มีล่มครับคุณบัวลาคุณบัวสานะครับขอบคุณมากครับ
เลย
ขอบคุณมากมายนะครับ อ่ะตามน้องกับสารคามกับทิ้งท้ายในรอบนี้ครับก่อนที่พบกับไอ้หนุ่มเสียงเท่เคศรีวิไลแล้วก็นักร้องสาวเสียงเฉียบเจี๊ยบศรีวิไลด้วยนะครับ มาเลย เต้นรอบนี้ฮะ ไอ้เต้นมาย่องเป็นลุกมาเด้อ เวทีพ่อปูกับพาลูกๆลองอยู่จังสี่เด้อ มาจะมาเต้นมาย่องทั้งหลังคอยไม่ยายสี ตามหา คนงามจากสารคามไปถึงเมืองขอนแก่น หาเนื้อเย็นแต่ไม่เห็นหน้าแฟน จากขอนแก่นไปอุดรธานี หาแก้วตาจนทั่วบาทั่วกลับไม่ได้นอนได้หลับพี่อยากพบคนดีหาจนทั่วอุดรน้องก็ไม่เห็นมีจากอุดรธานีพี่ไปตามที่น้องคายถึงลำโขงที่นั่งลงร้องไห้หาจนทั่วแดนไกลน้องจากไปหนีหายจาก โค้งหานวลอนงแก้วใจจะข้ามลำโขงไปหาตามไว้เทีย จันทร์กราบวิงวอนพระธาตุหลวงดลช่วยให้ได้พบคนสวยเหมือนดังที่ใฝ่ฝัน ตามหานวลน้องจนทั่วนครเวียงจันทร์ไม่เห็นแม่เงาจอมขวัญพี่แทบจะกลั้นใจตายพี่ตามหา คนงามจากสารคามไม่รู้ว่าเจ้า ไปไหนจึงฝากเพลงร้องก้องกับสายลมไปได้ข่าวแล้วแม่ตามไปจงรีบกลับไป ที่สารคาม ทำนองอาจจะเพี้ยนเพี้ยนนิดนึงนะฮะ <laughs> เพราะว่าไม่เคยร้องเลยเพลงนี้ แต่อยากจะร้องนะ เบิ้งแดนเซอร์คนนะ กราบวิงวอนพระธาตุหลวงดลช่วยให้ได้พบ คนสวยเหมือนดังที่ใฝ่ฝัน ตามหานวลน้องจนทั่วนครเวียงจันทร์ไม่เห็นแม่เงาจอมขวัญพี่แทบจะกลั้นใจตายพี่ตามหา คนงาม จากสารคามไม่รู้ว่าเจ้า ไปไหน จึงฝากเพลงร้องก้องกับสายลมไปได้ข่าวแล้วแม่ตามไว้จงรีบกลับไป ที่สารคาม จังที่ไปให้ดอกว่าสันแต่ข่าวว่าเกือบมีมวยพ่อสัน สวัสดีครับอาจารย์ครับและทุกคนด้วยนะครับ FC จาก USA เนาะนะครับขอบคุณมากเลยนะครับมีมือใดอย่างอ่านพอท่านจ่อยนะครับอยากให้ย่าย สีย่ายอุบลออกมาเต้นมาสันเนเต้นละเด้เมื่อกี้เนี่ยเต้นละเด้เพลงมนรักแม่น้ำมูลนะครับอาจารย์ผู้ร้องเพลงมวนหลายมาสันครับขอบคุณครับโอนมาลัยให้อาจารย์ภู100จ้านะครับขอบคุณครับนะฮะ แล้วก็ขอบคุณครับที่ได้ฟังตามน้องกลับสารคามนะครับคุณต่อศักดิ์ครับขอบคุณมากเลยหาชุดให้แดนเซอร์ใส่แน่น่ะมา <laughs> มวนหลายๆเด้มาสันครับพวกเพลงเก่ามาลองมาสันมีแต่เพลงมวนๆมาสันครับ
เขินหรือบ่เขิน
<laughs> คุณลาตรีจันทวงศ์นะครับรับชมจากกรุงเทพจ้านะครับขอบคุณมากมายนะฮะขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ วันนี้ น้องปรารถนานะครับเดินทางมาถึงแล้วเดี๋ยวโฆษณานิดนึงนะครับพี่น้องครับต้องขอบคุณ น้องอะไรนะเพลงเล่าสาว น้องอะไรนะแฟนพี่ลำไยอะ
คือบ่ออกได้บาดนี่
น้องอะไรนะ
อัน
คือเกิดบอกนอกประเทศ
อะไรเนาะอันหัวโกปูนั่นบ่ครับ
แมนแมนแมน
ชื่ออะไรนะบอก
เออ สวัสดีครับอาจารย์นะครับยายสีเต้นงามแท้ว่าสันว่า
อย่าลืมนะยายสีเป็น
แม่ยายสีคือเต้นเก่งเด้อล่ะว่าสันหาสุดหางเครื่องให้เล่าแนวว่าสัน
ยายสีน่ะแดนเก่าดิ
ปฏิโทษเราเป็นแดนเซอร์เก่าตัวครับ
อ่า
น้องปุ้ยน้องปุ้ยวงแอลกอฮอล์ครับต้องขอบคุณน้องปุ้ยวงแอลกอฮอล์นะครับ
คุยกับมาคุยกับมา
ที่ ส่งเสริม นะครับส่งเสริมอายไส้นะครับทั้ง รายการถือว่าเป็นการจัด
คิ้วยัง
งานเป็นการจัดรวมประเพณีระหว่างใต้กับอีสานนะครับเป็นการรวบรวมระหว่างภาคใต้กับอีสาน นะครับน้องปุ้ยครับสนับสนุนมา 10,000 บาท นะครับเพื่อที่สิให้วัฒนธรรมทางอีสานกับวัฒนธรรมทางใต้นะครับมาผสมผสานกัน นะครับขอบคุณน้องชายมากๆเลย นะครับน้องปุ้ยนะฮะน้องปุ้ยวงแอลกอฮอล์นะครับขอบคุณมากเลย นะครับก็ ถึงแม้ว่าเพิ่นตอนนี้เพิ่นถึงยกเลิกงานหลายงานเหมือนกันครับแต่ว่าก็ยังอันนี้เราไม่ได้โฆษณากันนะครับไม่ได้กันก็ขอบคุณด้วยหัวใจนะครับขอบคุณด้วยหัวใจวันนี้น้องเดี่ยวครับส่งข่าวมาบอกว่าน้องปุ้ยวงแอลกอฮอล์นะครับสนับสนุนเรามา 10,000 บาทในการสร้างสรรค์ผลงานดีๆอย่างนี้ให้อยู่คู่แผ่นดินไทยมาสันเป็นว่านะครับขอบคุณมากมายนะครับน้องปุ้ยครับขอบคุณมากมายครับขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณจริงๆนะครับที่เล็งเห็นความสำคัญของวัฒนธรรมเฮาเนาะนะครับจากภาคใต้สู่ภาคอีสานนะครับน้องเดี่ยววันนี้เป็นหัวเรือใหญ่นะครับยกให้เป็นหัวเรือใหญ่ ในการที่จะผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมทั้งสองภาคภาคอีสานเฮาก็คือ มีพ่อผู้นะครับพาลูกๆของบ้านศรีวิไลเฮานี่ไปนะครับส่วนทางภาคใต้ก็มีน้องเดียวนะครับราชาหนังตะลุงนะครับจากภาคใต้นะครับขึ้นมาเพื่อที่สิมาซอยพยุงครอบครัวศรีวิไลให้ยืนอยู่รอดไปได้นะครับต้องขอบคุณเปิ่นขอบคุณพี่พนมด้วยนะครับที่เป็น ทั้งผู้อยู่เบื้องหลังและอยู่เบื้องหน้านะครับซอยกัน และที่สุดก็จะขาดเลยไม่ได้ก็คือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของไทเฮาเนี่ยเนาะนะครับบ้านศรีวิไลเฮาทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับขอบคุณมากมายเอาละครับพี่น้องครับบัดนี้ครับ พักยกของผู้ศรีวิไลไว้เฮาสีมาพบพ่อกันกับไอ้หนุ่มเสียงเท่ เค ศรีวิไลครับต่อด้วยเจี๊ยบเลยเด้อ
อนาคตแบบนี้สร้างได้ด้วยอัลฟาสฟิงโก
นักร้องดัง
นักร้องดังมันก็สิมีขายยาแน่นั่นล่ะ
นักร้องดังไม่ขายยา
อุตสาห์เอาทอน
นักร้องดังเด้
นะ
สวัสดีครับทักทายสวัสดี พี่น้องเบิดทุกช่องทางก็แล้วกันเด้อครับผม มาในลุคใหม่เด้อพี่น้องวันนี้
รอแถวว่ามานี่
รอวะครับ
รอว่า
ใส่หมวกคือสิไปใต้หนูแถวะ
บอกกล้ามีแฟนนำบ้านเขา ดอกเพราะยังถูกหลอกด้วยความจนทนสู้ลำพัง บอกกล้ากระโดดถ้าใครมาเดินร่วมทางแค่ตัวเองยังอดบางครั้ง ทนเหงาเอาก่อนเด้อใจ
ไปบ่ได้ไปบ่ได้ค่าทาง
ร้านข้าวมันไก่ปากซอยเจ้า เก่า ขอเส้นจนเท่าห้องมาดาเฝ้าถามา จา ชีวิตจนจน ของผู้บ่าวบ้านบ้านสมัยไผสิกล้ามาสิ่งตาใสยิ้มให้ผู้ใดเพิ่นกะลาบตา ใส จิบเบียร์บางๆนั่งชิวๆเมื่อเงินเดือนออกสองปองร้อยของบ่าวบ้านนอกเหลือจากนั้นส่งบ้านทุกครั้ง เปิดโฟนฟังเพลงตะเวนแยกตาเบาๆเติมฟังบอกกล้าไปเอื้อมใส่ไผดอกนาไอายหูตัวดีบ่มีไผ แล สงสัยสายแดนอายบ่ทันปง ฟ้ายังบ่ส่ง ให้คนหากลงมาเทคแค่ ชีวิตลำพัง ที่ขาดคนข้างๆดูแล แต่อย่างน้อยยังมีหักแท้ จากพ่อแม่ ที่รอ อยู่บ้าน ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังแรงใจพวกเฮาบ้านศรีวิไลกันแล้วกันเด้อครับผม จิบเบียร์บางๆนั่งชิวๆเมื่อเงินเดือนออกสองปองร้อยของบ่าวบ้านนอกเหลือจากนั้นส่งบ้านทุกครั้ง เปิดโฟนฟังเพลงตะเวนแยกตาเบาๆเติมหวังบอกกล้าไปเอื้อมใส่ไผดอกนาไอายหูตัวดีบ่มีไผ แน่ สงสัยสายแหนนอายบ่ทันปง ฟ้ายังบ่ส่งให้คนหากลงมา take care ชีวิตลำพังที่ขาดคนข้างๆดูแล แต่อย่างน้อยยังมีฮักแท้จากพ่อแม่ ที่รออยู่บ้าน สวดสวดครับผมขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อครับ โอ้พี่น้องว่าอย่างน้อนี่อ่านจดหมายกรอบกันนะ
นำเข้าสินค้าจากจีนทางรถแบบถูกกฎหมายกิโลกรัมละ
ทำทาสิดอกอ่านบ่ออกดอกครับ
9 บาท สามารถออกฟอร์มอี
อ่านบ่ออกดอกพี่น้องเอ้ยทำทาไปสั่นละผู้บ่าวเคก็ได้ สิฝากตอนพี่น้องเป็นผลงานก่อนลองก่อนล่ำอีกจักหน่อยหนึ่งนะครับ
ตาไปกินข้าวเด้อ